ยาสีฟันแบรนด์คนดำ จริงๆ แล้วเป็นแบรนด์ที่คนจีนสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ จุดเริ่มต้นขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าสามสาม ช่วงสาธารณรัฐจีน โดยมีชาวเมืองหนิงโปสามคนร่วมกันก่อตั้งขึ้น เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศอย่างแท้จริง และถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าภาพโลโก้ในยุคนั้นเป็นรูปใบหน้าสีดำสนิท ไม่เหมือนปัจจุบันที่ปรับโทนสีให้สว่างขึ้นบ้าง แล้วเหตุใดคนจีนจึงตั้งชื่อว่าคนดำล่ะ ในสมัยสาธารณรัฐจีนไม่ได้มีชาวแอฟริกันมากมายอาศัยอยู่ในจีนเสียหน่อย เรื่องนี้จริงๆมีที่มาเกี่ยวข้องอยู่พอสมควร ในเวลานั้นมีพี่น้องตระกูลเอียนจากหนิงโปสามคน พวกเขาซื้อสูตรลับจากเซี่ยงไฮ้มาเปิดร้านเล็กๆ ขายเครื่องสำอางและครีมบำรุงผิวต่างๆ โดยเฉพาะสินค้าสำหรับสตรี และได้รับความนิยมอย่างมากในเซี่ยงไฮ้ ธุรกิจดำเนินไปได้ดีทีเดียว ต่อมาพวกเขาพบว่าตลาดยาสีฟันเริ่มเติบโตขึ้น คนจีนสามารถผลิตยาสีฟันยี่ห้อแรกของตนเองได้แล้ว ใช้ชื่อว่าซานซิง ซึ่งขายดีมากในระยะเวลาไม่กี่สิบปี มียอดขายกว่า หนึ่งพัน หมื่นหลอด เมื่อพี่น้องตระกูลเอียนเห็นกระแสนี้ จึงรีบดึงผู้เชี่ยวชาญจากซานซิงมาร่วมงาน แล้วเริ่มผลิตยาสีฟันขึ้นเอง และนี่คือจุดกำเนิดของยาสีฟันคนดำ 黑人牙膏 สาเหตุที่ใช้ชื่อนี้ เพราะพวกเขาคิดว่าตลาดในเวลานั้นมีซานซิงครองอยู่แล้ว หากจะให้ผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าของตนเอง ก็ต้องทำให้แตกต่างและโดดเด่น จึงต้องหากลยุทธ์ที่ไม่เหมือนใคร แรงบันดาลใจนั้นมาจากนักแสดงตลกชาวอเมริกันคนหนึ่ง วิธีการแสดงของเขาคือทาหน้าตัวเองให้คล้ำเข้ม ทำให้เวลาแสดงรอยยิ้มออกมา ฟันจะดูขาวเด่นชัด จนกลายเป็นเอกลักษณ์ พี่น้องตระกูลเอียนเห็นแล้ว จึงคิดว่าภาพลักษณ์ฟันขาวแบบนี้สามารถนำมาใช้สร้างแบรนด์ได้ และตัดสินใจใช้ชื่อนี้สำหรับยาสีฟัน พวกเขาจึงเริ่มโฆษณาอย่างจริงจัง ใช้ภาพใบหน้าพร้อมรอยยิ้มกว้างที่โชว์ฟันขาวสะดุดตา ติดโปสเตอร์ไปทั่ว และที่สำคัญยังลงบทความในหนังสือพิมพ์อธิบายว่า เหตุที่ฟันของคนผิวคล้ำดูขาว ก็เพราะมีการเคี้ยวกิ่งไม้ที่มีสารธรรมชาติ ซึ่งช่วยทำความสะอาดฟัน พวกเขายังอ้างว่ายาสีฟันที่ผลิตขึ้น ก็มีส่วนผสมเหล่านี้ด้วย พร้อมคำโฆษณาเกินจริง เช่น ใช้เพียงครั้งเดียวก็ให้ผลดีกว่ายาสีฟันทั่วไปที่ใช้ทั้งเดือน ทำให้ได้รับความสนใจอย่างมาก และสามารถแข่งขันกับยี่ห้อซานซิงได้สูสี หลังจากนั้นจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อมีการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน แบรนด์นี้ก็ขยายไปสู่ฮ่องกงและไต้หวัน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้า เก้าร้อยแปดสิบห้า ช่วงเปิดประเทศ บริษัทโคเกตได้เข้ามาซื้อหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยมูลค่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้แบรนด์กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผู้บริโภครุ่นเก่ายังคงจดจำได้ดี และยอดขายก็ยังสูง ติดอันดับ สอง รองจากยาสีฟันยูนานไปเย่า อย่างไรก็ตาม พี่น้องตระกูลเอียนในสมัยนั้น คงไม่เคยคิดมาก่อนว่า ชื่อที่พวกเขาตั้งขึ้นจะสร้างข้อถกเถียงในอนาคต หลายสิบปีต่อมาเรื่องนี้กลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จึงมีการปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่ จากเดิมที่เข้มมากก็ปรับให้สว่างขึ้น ใบหน้าดูอ่อนเยาว์และสดใสกว่าเดิม และในปี สองพันยี่สิบ ชื่อแบรนด์ถูกเปลี่ยนเป็น Darlie หลายคนอาจยังไม่ทราบว่า ปัจจุบันยาสีฟันคนดำเฮเรน ในตลาดได้ถูกแทนที่ทั้งหมดแล้ว หากค้นหาตามแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็จะเห็นชื่อ Darlie เท่านั้น แม้ว่าบรรจุภัณฑ์และโลโก้หลักยังคงใกล้เคียงเดิม แต่แบรนด์ได้ใช้ชื่อใหม่นี้อย่างเป็นทางการแล้ว